ยายพันธุ์พาข่อยไปใส่
โอ้ยเอ้ยพาไปหาน้องสาวเอ้ยกับแฟนมัน
ไปหาให้หยัง
ของมันเป็นหยังบ่ฮู้ห้องไห้โคมคานอย่างแหมเครียด
เครียดเรื่องอีหยังเอื้อย
กับมันน่ะบ่อยากแต่งงานคนที่มันบ่ได้ฮัก
บ่ได้ฮักแล้วสิไปแต่งให้หยังก็บ่ต้องแต่งตัว
แม่น บ่ได้บ่ได้เพราะว่าอีแม่เอื้อยอะหาผู้บ่าวให้มันแล้ว
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเฮ็ดพินัยกรรมแล้วคันบ่แต่งนะสิบ่ได้สมบัติเลย
หูปานนั้นเลยนะ
แม่นเอื้อยก็เลยเครียดสิเอาจั่งใดดีให้แพนมาซอยเอื้อยคิดนี่แหม
เดี๋ยวข่อยสิลองซอยเด้อเอื้อยเด้อ
เออ
มีบ่เอื้อย น้องสาวเอื้อยผู้ใดล่ะมีหางห้องไห้สองคนเลยแหม
หนีจากกิมมาจากเจียงไฮ้
จักกิมซื้อนางแปลว่าหยัง
โอ้ยปลาเท่ากับขี้เกียจนั่นล่ะปีเจอตะโก
ตะโกแปลว่าหยังอีกเอื้อย
โอ้ยก็ตุ๊กแกเนี่ยแหม
อ๋อ ใส่ละแฟนอีหลานะอยู่สายเอื้อยอยากเห็น
นี่นางขี้เหร่อยู่นี่
ฮะ
แม่น
ยายพันธุ์ คือเป็นจังซี่ละเอื้อย
โอ้ยมันก็เป็นตามกรรมพันธุ์มันนั่นแหละ
เอ้ย ขนคิงลุกยาบ มักเล่นดนตรีไทยกันนั่นนั่นนี่ อันอีลาเรื่องพินัยกรรมแบบเป็นจังไหนบอกเอื้อยฟังมากันน่ะ
กะป่อแม่บอกว่าในพินัยกรรมบอกว่าถ้าบ่ยอมแต่งงานกับ อ้ายคนนั้นน่ะ เปิ้นจะยกมรดกทรัพย์สินตึงหมดให้กับมูลนิธิหมดเลยอะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเศร้าเศร้าเศร้า แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่
เงื่อนไข
คันผู้ชายคนนั้นน่ะบ่มาขอก็ถือว่าเป็นโมฆะ แล้วก็ผู้ชายคนนั้นให้ความสุขตะเกียวบ่ได้อะก็ถือว่าเป็นโมฆะคือกัน
ความสุขจะกินบ่ได้
แต่ว่ามื้อนี้อะ ผู้บ่าวเขาสิยกขันหมากมาสู่ขอจักกิมแล้วเด้อ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกันดี
ยังไงดีอะ
ข่อยคิดออกแล้วมันมีวิธี
หือ
วิธีหยัง
วิธี นั่นมันมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ๊ย
มื้อนี้ อ้ายมาสู่ขอน้องจักกิมตามสัญญา ที่พ่อแม่เฮาได้เฮ็ดพินัยกรรมกันไว้ ได้โปรดส่งมืองามๆให้อ้ายได้ซุบแหวนให้เนาะ
ว้าซุบเลย
ซุบ
ซุบ
เดี๋ยว
เอา
ยังแต่งบ่ได้
อีพี่บ้านยังไง
เดี๋ยว สาแพน จะมายุ่งอีหยังเนี่ย อันนี้เรื่องคนมีต่างคนมหาเศรษฐีก็คุยกัน เจ้าคนจนบักเที่ยวถอยไปถอยไปถอยไป
เป็นยังสิยุ่งบ่ได้เพราะว่าสาวแพนน่ะก็คือคนในครอบครัวคือกัน เจ้าอะลูกกระจอกเงียบปากไป
หยุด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  อย่าหาว่าลูกกระจงลูกกระจอกอีหยังของหมู่เจ้าอยู่เด้
บ่แม่นลูกกระจอกแล้วเขาเอิ้นว่าอีหยัง
ก็ ขี้คานี่แหละ อุ้ยโทษโทษโทษนะครับโทษครับ
แต่ก่อนที่สิแต่งน่ะ เจ้าได้อ่านพินัยกรรมให้ดีหรือยัง เงื่อนไขมันก็มีอยู่ว่า ถ้าเกิดเจ้าให้ความสุขกับน้องจักกิมบ่ได้น่ะ ก็ถือว่าเป็นโมฆะ
เอ้าแล้วข่อยสิเฮ็ดความสุขให้น้องจักกิม แล้วข่อยเป็นหยังคือข่อยคือสิเฮ็ดบ่ได้
โอ้ยน้องจักกิมน่ะ บอกข่อยว่าอยากได้คฤหาสน์สัก100ห้อง เจ้าให้ได้อยู่บ่
พันห้องหมื่นห้องข่อยก็สร้างให้ได้
เย้
อันน้องมักกินอันเฮ็ดเพาะเจ้าเฮ็ดให้น้องกินได้บ่ซุมื้อเด้
โอ้ยบ่มีปัญหาเลย เดี๋ยวข่อยสิให้ลูกน้องเนี่ยเฮ็ดโรงเพาะเห็ดเนี่ยเป็นฟาร์มบักใหญ่เลย
เย้ เดี๋ยวบักเพียว มึงมีลูกน้องบ่
โอ้ยก็มีนะ
ผู้ใดวะ
ขี้คาเนี่ย นี่อย่ามาขัดหน้าเดี๋ยวนี้
อัน ขอสุดท้ายเลย ขอเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะว่าการที่ผู้ชายน่ะจะให้ความสุขกับผู้หญิงได้ จงหูบอว่าสิ่งสำคัญก็คือ เจ้าน่ะต้องมีอวัยวะเพศยาว12 นิ้ว
ฮะ12 นิ้ว โอ้ยสาเพน คนในโลกเนี่ยบ่มีดอกยาว12 นิ้วโอ้ย12 นิ้ว
ก็ถ้าเกิดยาวบ่ถึง12 นิ้ว ทุกอย่างก็ถือว่าเป็นโมฆะนั่นล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยเฮ็ดได้
เฮ็ดได้ เจ้าน่ะมันจะเฮ็ดได้เฮ็ดได้จังได
แต่ว่าของข่อยมันประมาณ12 นิ้วเด้ แต่ว่าข่อยสิยอมตัดออกครึ่งหนึงให้มันเป็น12 นิ้วพอดี เป๊ะเลย
เย้
จะเป็นลม
โอ้ย
โอ้จักกิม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 
เดี๋ยว
ตะกิม ในพินัยกรรม มันเปลี่ยนจาก1คนเป็น2คนได้บอก
ก็บ่ได้บอกไว้นะบ่ได้มีปัญหา
จังซั่นเฮาก็ตามกันไปติ
บ่ได้ จะได้ก็ไม่ได้
เป็นหยังก็บ่ได้
ถ้าสิไม่โอเคก็ต้อง4คน จะโอเคบ่
คันซุมเจ้าโอเค ข่อยก็สิ4คนให้ก็ได้
เดี๋ยว แล้วข่อยเกี่ยวอย่างนั้นนี่
ไอ้ เอ้ยข่อยมาเฮ็ดหนังเนี่ย
กูสิเฮ็ดหนัง
สิเฮ็ดหนังต้องจะเฮ็ดเป็นบ่
กูในฮอลลีวูดเด้กูจะบอกให้
จะไปเที่ยวฮอลลีวูดมาตอนไหน
มึงนี่เนาะเฮ้ยอยากจะเบิดกับบาลกูดาราฮอลลีวูด
พิมพ์ไป
แล้วหนังแนวไหนล่ะ
หนังฮักโรแมนติก
โอ้
นางเอกเด้อ นม ใหญ่ ดากบานบาน
แล้วพระเอกล่ะ
พระเอกเนี่ยผมมันหยิกยิกจากหน่อยหรอกหุ่นสูงใหญ่กล้ามนักรบ
มีหนวดมีเข้ากันเป็นบ่ เข้างอกนั่น ไล่ซ้ายดิสักไปปองไหม
มึงนี่เข้าใจ
กูบอกสิกูบอกแล้วว่าพระเอกผู้ใดอ่ะ เอ้าแล้วเขาเสียทุนมาได้ใส่
เดี๋ยวพวกเจ้าเลยหาทุนนี่ยังเดียวเนี่ย
โอ้ก็ที่มาสร้างหนังตัว
เรามันใส่ทุนเท่าไหร่น่ะ
ก็ประมาณ 3-4 ล้าน
ฮะ 3-4 ล้าน โอ้ยว่าเลยนึกว่ามัน100 ล้าน1,000 ล้าน
มึงมีสมอง
เว้ยบ่มีอะไรที่ให้ที่หน้าไปเป็นหมื่นร้อยไรพันไรเป็นเอเคอร์
เป็นเอเกอร์
เอเคอร์
ตอนนี้น่ะนายทุนฝรั่งน่ะมาติดตัวให้ไว้ดิเตรียมสิขายเนี่ยโอ้ยบ่อึดบ่อยากแล้วหนังมุเจ้าอ่ะมันเรื่องอีหยังล่ะ
นางฟ้าพาสวง
ฮะ ซื้อหนังก็ตลกแล้ว
อธิบายมันฟัง
เรื่องนี้นะนางเอกของมันงามหุ่นคนหนุ่มใหญ่ หุ่นมันเลย
บ้า เราเรียนได้ไหนอ่ะ
แคตติ้ง
แคตติ้ง ข้าท่านคอยเป็นแคตติ้งได้บ่
เป็นนายทุนหวังเป็นแคตติ้งเลย
ก็จะจัดไปเลยผู้เจ้าเอาทุนไป10 ล้านโอ้
ฮะรับสมัครนางเอกภาพยนตร์สาวสวยอีสานเซ็กซี่นมใหญ่โอ้ยน่าสนใจ โอ้ยแต่ เฮ้ยคอยเซ็กซี่หรือยัง
เออกูว่านมหน่อยๆแบบเนี้ยมันบ่ผ่านหรอกแต่ว่าเขาสองคนเลยนะผ่าน
โอ้ยนางเอกน่ะเขาไปเอาดอกส้มขายเหียนน่ะ
เอา มันบ่ได้เซ็กซี่ที่ขาได้แพน มันเซ็กซี่ที่ นมนี่แหม
นมอันนี้หลีกนมหน่อยหลีกไปนมเนี่ยเขาสิพอดเพียเพียเพีย อ่ะอย่าหน่อยใจอย่าหน่อยใจแต่ว่าแพนน่ะมีประโยชน์นะ
แม่บอกเลยมีบทอื่นในคอยเรียนบอก
แม่นแล้ว อ่ะโทรศัพท์ขึ้นมายกขึ้นแล้วหันมาทางเอื่อยสองคนเดี๋ยวสิโพดกัน
ไปดีกว่า
เอา มาทายให้แน่นมน้อย
ซื้อหยังล่ะ
ข่อยซื้อบัวพันธุ์คันหลีจ้า
ขั้นนี้เลี้ยง ไอ้กับขั้นนี่กัน
อายขั้นหมองใดล่ะ
วิ ขั้นอยู่เบิดเลยเหรอ
คันน้องได้เป็นนางเอกเรื่องนี้นะอายขั้นหมองใดน้องสิเก่าทุกหม่องเลยจ้า
เก่าทุกหวัง ว้าย บักแตงโม แล้วสบักสมโอ หรือว่าบักเผา ซื้ออย่างมันชานั่ง
คอยซื้อลั่นจวนครวญครางอาย
ควรคลาง
คันคอยได้เป็นนางเอกนะ คอยอะสิไปครวญครางในอ้อมกอดอายทุกคืนเลย
ผู้กำกับมาดีนะ
ไม่ยัง
เพิ่มบทนางเอกสองคนได้ป่ะให้เพิ่มได้คอยให้เลย10 ล้าน
อีก10 ล้าน
แมน
ได้เลยเอา10 คน20 คนให้หมดเลย
จัดไปจัดไป เดี๋ยวไป กันเดี๋ยว มาอย่างไงเนี่ย
ก็ มา casting ภาพยนตร์เลยจ้า
casting
จ้า
โอ้ผมมาแต่ใส่ละเนี่ย
มาจากยโสอำเภอปะติวจ้า
ยะโสปาติว เฮ้ยคัดสันกะกลับไปปาติวกันไป โอ้ โอ้ แล้วแต่บ่มีค่ารถบ่ ไป ไปใส่กับไปได้ไปไป ไป
ผู้อำนวยการค่ะ
ขา
ใส่ละค่ะพระเอกอะค่ะ
พระเอก
นี่เด้พระเอก
ฮะพระเอก
แมน
พระเอกคือพ่อไงนี่ข่อยบ่เอาแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวสิฟ้าไปใส่
ข่อยบ่อยากให้พ่อใหญ่คนนี้เป็นพระเอก
แต่ว่าค่าตัวเป็นล้านนะ
ฮะเป็นล้าน
โอเค
ฮัลโหล ฮะ ยกเลิก เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเพี้ยวเป็นยังอ่ะ
ก็เขายกเลิกให้เบิดเลยที่ว่า เซ็นสัญญาอีหยังกันไว้เรื่องที่ดินอ่ะ
เหลียวใส่ราคาโต ค่าบทประพันธ์ ฮอลลีวูดด้วยเนี่ย มีบ่
บ่มี
โอ้ยจังสิกูไปหาเขียดกินดีกว่า โอ้ย เฮ้ย
ตกลงไหนว่า10 ล้าน
สิได้ยังไหนเดี๋ยวนี้ว่าเขายกเลิก
โอ้ย10 ล้านก็บ่ได้10 บาทก็บ่มี เฮ้ย นี่ปักหมาสิแม่มึง
แล้วค่าตัวซุ่มข่อยเด็กค่าเสียเวลาเบิดมือเบิดเว้นนี่เอามาดูดิเอามา
ฮัลโหล อีแมวอ่ะนักกินแล้วเหรอตีเฮ้ยถ่าเด้อแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังคิดไป ปกี้เขากัน
ภายนอกอยากจะเป็นนางเอกภาพยนตร์เป็นตาลิตนคักแท้ โอ้ยพอดีเลยข่อยมีคารถนั่งรถเมื่อเฮือนดีกว่า
แพงหาแล้วข่อยบ่มีเงินเมียแล้วนะ
โอ้ย อาจารย์ไดโนเสาร์เอาแล้ว
เดี๋ยวมึงสิเอาหยัง
เอากับแก้ไหมวะอาจารย์
กับแก้
กับแก้
<laughs> หัวปอดมึงเอ้ยหัวไดโนเสาร์โตกับแก้เอากับแก้กับแก้ เป็นหยังอีกละบาดเนี่ย
บ่เอากับแก้แล้วล่ะอาจารย์
มึงสิเอาหยังอีก
ไล่มันหลายบทเอาเป็นขี้เกียจเลยวะอาจารย์
ขี้เกียจ หัวไดโนเสาร์ โตกับแก้ หางขี้เกียจ ข้าขวบปอดมึงเอ้ย
อาจารย์ อาจารย์
มึงมาอย่างเนี่ย
มาหาอาจารย์แล้ว
มึงมีธุระเนี่ย
ผมก็ มาเอาของดีอะนะ
ของดีอ่ะ
ก็ ของดีแบบผู้สาว
ผู้สาว มึงมาถึกมองแล้ว
มาถึงมองแล้ว อาจารย์ โดนบ่เนี่ย
หางขี่เปี้ยน2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง เสียเวลาเอาจัดเอาไว้ ขาคู่ก็ ขาคู่
โอ้ยมันเป่าอย่างไรจานเนี่ยมันแสบมันแสบโอ้ย
ของมันแห้ง ตุ้มเอง
ไอ้ทุ่มพอดีขอได้ของเด็ดมากก็เลยมาให้อาจารย์เพื่อได้ของดีกลับบ้าน
ว่าถือใจ ของดีมึงเอาไปเลย นี่น้ำมันพายผีตายโหง
น้ำมันพายผีตายโหง มันจะได้ผลบ่อาจารย์เนี่ย อย่าง
เห็นของกู
พูดแบบ จากน้ำมันพายเนี่ย โอ้ย
มึงอย่าเรียนซุ่มสี่ซุ่มห้าดีล่ะของมันแห้ง
ของมันแห้ง
มันเป็นน้ำมันพายผีตายโหงแต่ว่ามันเป็นผีกระเทย
ผีกระเทย
ข้างบนมันแปลงเพศแล้วแต่ว่าข้างล่างมันยังบ่ทันได้ตัด มันใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง มันคือน้ำมันไพ2 in 1
โอ้ยกระสันผมไปลองก่อนนะอาจารย์แต่ผลยังสิกลับมาเขา
โอ๊ยไอ้บาเทพเจ้ามาปิดเพลงข่อยเฮ็ดหยังเจ้าเห็นอยู่บ่ข่อยกำลังเต้นม่วนนี่ไหม เห็ดต่อเป็นแมลงวีแมลงวันน่ารำคาญ
เอ้ากะอายอ่ะเป็นแมลงวีสิมาตอมขี่
ไอ้บาเทพ ไอ้ปานเทพของลันจวน
โอ้ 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 น้ำมันพาย โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้
ลัดจวน อีลาไปยุ่ใส่เนี่ยโอ้ย อกสีแตกตายอกสีแตกตาย
อ๋อไม่ยังจาน
เอ้าบักเพียว
ไม่ยังอ่ะ
มึงเห็นอีรัดจวนเมียจานบ่
เฮ้ยข่อยกำลังสิมาบอกเจ้านี่นะ
อีหยัง
กับเมียเจ้าน่ะอีลั่นจวนข่อยเห็นน่ะเต้นกับบักปานเทพอยู่เต้นตอดเงาใส่กันมอกมอกเด้อนางเด้อจะ
อยู่ใสอยู่ใส
เฮ้ยจูงแขนกันย่างไปทางพุ่นน่ะ
มึงพากจานไปเลย
เอา ไปที่ล่ะ
บักปานเทพมึง
ไป
แซ่บจ้า เออน้องนัดจวนเอาสเต็ปเซิร์กนะเซิร์กเซิร์ก เอ้ย มีความสุขแห้งนะ เอ้ย
บักปานเทพ มึงตาย ปานเทพ ทำไมอยู่กับฉันดีอย่างเนี้ย เราไม่ยอมนะ ดูดิ
อาจารย์ เทพ เอากลับบ้านเราเร็ว
ไอ้เพียว อีหยังนี่ไอ้เพียวที่ว่าเฮ็ดให้น้องเลยน้องเฮ็ดฝ่ายเดียว บ่ฮักน้องมันบ่
เอา บ่ฮักเมียสิไปฮักไผต้องมีเมียผู้เดียวนี่ก็ได้
ไอ้ ไอ้ก็ปีแต่คืนน่ะยังอย่างกันเสียงดังดัง แล้วก็ยังมาพอนะ น้องหัน ปีอ่ะขึ้น มายมไอ้เอียเอียเอีย กลางคืนเลยอะเสียงดังดังโอ้ยเป็นเด็กหน่อยอยากอูอยากเห็นอีหยังเนี่ย
โอ้ยได้กะเด็กในวันนี้จะต้องเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าบอกมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันมีหยังดอกไอ้เคี้ยวนั่นท้องมันมีลมเอ่ยก็เลยซอยขยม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 ให้ลมมันออกของเขา
เออแม่นกันลมมันบ่ออก นี่ต้องไล่ให้มันออกมันก็
อ๋อ
คือสิมันก็ธรรมดาแล้วเนาะ
มันเลยเป็นเสียง
เออ
อ๋อสบายใจแล้วสบายใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอันเราไปกินข้าวกันเนอะ
เดี๋ยวก่อน แต่เล่าว่านะ อ้ายเนี่ยมันมีวันลมมดตองแน่นอน
เป็นหยังที่สิบ่มีวันล่มบนทองฮะ
ก็เวลาที่ปีมาอยู่อ่ะอ้ายเปิ้นก็ชอบย่องย่องย่องไปตีปีบ้านปีข้างบ้านนั่นน่ะที่งามๆนั่นน่ะ
ไอเพียว
แล้วก็ฟังเสียงพอก็ได้ยินเสียงอุ๊ อะ เหมือนกันเลยยังแบบฟอฟี่แล้วก็ปีสาวคนนั้นนะเปิ้นยังเป่าลมให้อ้ายตัวเป่าฟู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  ดีนะวันนั้นตีอ้ายเปิ้นให้เป่าลมแบบไม่ได้เป่าให้เปิ้น โล่งใจไปละไปกินข้าวดีกว่า